โคมไฟถนน แอล อี ดี รุ่น SPAN ตัวโคมถนนมาพร้อมกับขายึดแบบพิเศษครับ ภายในกล่องนะครับจะมีอุปกรณ์ที่แถมมาให้ มีประแจหกเหลี่ยม น็อตยึดโคม มีด้วยกันถึง สอง ขนาดครับ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ และขนาด สองร้อย วัตต์ ตัวโคมทำมาจากอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปครับ แข็งแรงน้ำหนักเบา และทนต่อทุกสภาวะอากาศ สำหรับตัวโคมนะครับ ปรับองศาแล้วก็ทิศทางของแสงได้ครับ ให้ความสว่างด้วยแสง daylight มีมุมกระจายแสงที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาครับ เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกอาคารนะครับ เช่นถนน สวนสาธารณะ สนามกีฬา หรือว่าจะเป็นโรงแรมนะครับ ได้มาตรฐาน ไอ พี หกห้า กันน้ำกันฝุ่น โคมถนน แอล อี ดี รุ่น SPAN สินค้าใหม่จาก EVE Lighting